เงินทำตัวงี้วะ ฮะ ไอ้มึงทำตัวงี้ มึงทำไม่ถูก
ตกใจหมด
มึงไปเอาค้อนใครมา ผมไปขโมยในหมู่บ้านมา ไม่มี ค้อนนั้นมันไม่มี มันเป็นค้อนของในเมืองมนุษย์
สวัสดีครับผมและเดินเข้าป่านะครับทุกคนครับในวันนี้ผมลุงชัยนะครับจะมาตามไล่ค้อนกัน นะครับ ลุงชัยบอกว่ามันเนี่ยก่อนหน้าที่มันจะมีค้อน แล้วก็มาทุบหัวลุงชัยเนี่ยลุงชัยบอกว่ามันต้องไปทำร้ายใครก่อนแล้วก็ต้องไปแย่งของมนุษย์มาแน่นอน นะครับทุกคนไม่รู้ว่า จริงหรือเปล่านะครับทุกคนนะซึ่งเมื่อวานผมแล้วลุงชัยเนี่ยได้แย่งค้อนมันมาด้วย ลุงชัยบอกว่าเดี๋ยวจะไปลากตัวมันมานะครับทุกคนนะเพราะว่าลุงชัยรู้แล้วว่ามันเป็นใคร
บาเล่บาเล่
ชื่อของมันอะคือไอบาเล่นะครับ บาเล่ก็คืออะไรนะลุงชัยคนในเมืองลุงใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยว ผมผูกให้ผมผูกไปรอลุงตรงนี้เลยไหม
ถูกต้อง
กินอะไรอยู่เปล่า ลุงมานี่ผมมีอะไรจะให้ลุง อ่ะ กู กินอะไรอยู่นะกะ แล้ว
เฮ้ย
ลุงไปเอาหมวกมาจากไหนลุง
เจ็บมา
เก็บมา ลุงจะไปจับตัวเขามาได้อีกไหมเนี่ยลุง
ได้แน่นอน
อ๋อลุงชัยรู้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไอ้บาเล่นี่มันเป็นคนเก็บขวดเหรอลุงหรือว่ายังไงที่ลุงบอก
ชอบกินเหล้า วันละกัก
เดี๋ยวทุกคนนี่นะผมลุงชัยจะตั้งแคมป์กันอยู่ตรงนี้แหละ รอวันนี้ก็คือรออย่างเดียวรอลุงชัยไปลากไอ้บาเล่มานะครับ ไม่เชื่อว่ะ
มันยาสาวบุ เยสาวเบิ้ง
คนละ
โย
ก่อไฟสักกองดีกว่ามั้งเนี่ย ก่อไฟตรงนี้สักกองนะครับทุกคน ฮะเนี่ย
ป้า ขนมอร่อยเว้ย
อร่อยไหม
เออ
อร่อยก็กินเยอะๆนะครับ
หาเบ้
น้ำไปไม่ใช่อ่ะ เช้า เดี๋ยวมันนี้ได้ชัก ลูกนะมึงจะแล้วก็ป้าอะไรนะ เลยเลย มันเบี้ยอะไรมึงจะไม่น้องปอ รอเนี่ยแหละพี่ๆแล้วเราจะจับไอ้บาเล่มาแล้วก็เค้นถามมันว่ามันไปเอาค้อนมาจากไหนแล้วก็ ไปขโมยของใครเขามานะครับ
ข้าจะเอาไฟเผามัน
วันทุ่มหัวลุงทีนะลุงไม่เป็นไร
ทุกไม่โดนอย่ากินเยอะ
ไม่โดนบ้าเลยดังปักขนาดนั้น
ไม่มีอะไรหรอก
ลุงไม่ทำตอนเกินไปละ
มันน่าจะกินเหล้ามา จูอี
เจอเลยก็ไม่ ไม่รู้เลย ไม่เนี่ย เขาก็ให้มันดูเขาเห็นไหม จัดการก่อไฟทุกคนติดหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องรอลุ้นกันอีกทีนึง ยุงเยอะมากนะลุง
เยอะดิ
น้องมึงจะโอเดอร์กู้นะ ขนมนะมีนมด้วยลุงกินให้อิ่มก่อน
พอแล้ว แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
ลิเจ้าอะนะ เอามาอะไรก็ได้ลุงผมอยากเห็นละ เมื่อวานนี้ลุงถ้าลุงจะจับมันก็จับได้นะแต่ลุงไม่จับ ลุงสงสารเขาหรือว่าไง
เห็นใจ
นี่ขนมให้ลุง มันก็ไฟเดี๋ยวมันก็ลามมาเรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวก็ติดนะครับ ขยะเขาจะไม่ทิ้งนะครับ เผาเลยนะครับ ส่วนป่าตรงนี้ชื้นนะครับไม่ต้องห่วงว่ามัน อันนี้เดี๋ยวลุงจะไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ลุงผมขอให้ลุงเดินทางปลอดภัยนะครับ
ไม่เป็นไร
อันนี้ต้องรอนานไหมครับลุงกว่าจะมา ถึง
ไม่นานหรอก มันอยู่ในเมือง ตามไม่ยากหรอก ลุงจะรีบไปก่อน
ลุง เอามีดไหม มีแล้วเอามีดผมไปแล้วใช่ไหม โอเคยังไงก็ ขอให้ลุงเดินทางปลอดภัยนะครับ ลุง บ๊ายบายครับ แล้ว เดี๋ยวลุงชัยก็ เตรียมตัวเดินทางไปแล้วนะครับทุกคน นี่ฮะแกเดิน แกก็พร้อมแล้วนะครับทุกคน เหมือนแกก็จะทำพิธีอะไรของแกไปก่อนนะครับทุกคนก่อนที่จะเข้าเมืองนะครับ อาจใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ นี่นะทุกคนเห็นกันไม่ชัดนะฮะเห็นกันชัดไหมเอ่ย ก็อย่างว่าทุกคนเราก็งงว่ามันเอาค้อนมาจากไหนนะครับ ผมนี่งงเหมือนกัน ที่ไหนได้ มันไปขโมยของคนไม่มีทางสู้นะทุกคน ไปแล้วจะไปแล้วนะครับ นี่ผมก่อไฟไม่ใช่อะไรหรอกผมนั่งรอลุงกลัวว่าลุงกว่าจะมามันนาน นะ โอเค ก็นอนรอเนี่ยโอ้ยรองเท้าลุงชัยไว้นี้หมดเลย มันจะเป็นปอกมีดปอกอะไร ลุงไม่เอาไปสักอย่างเลย โอเค นอนรออยู่ตรงนี้แหละนะครับ
เร็ว นี่ มาเลย มาเดินของ นี่
อะไรวะ
เฮ้ย
เอา มาแล้วเหรอ
เช่นง
เอา
เฮ้ย
ลุงมาแล้วเหรอ
มาเร็ว ไม่ทำตัวอย่างนี้วะเล่
ใจหมด
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ทำตัวอย่างนี้วะ ฮะ ไม่ทำตัวอย่างนี้ มึงทำไม่ถูก
ตกใจหมด
มึงไปเอาค้อนใครมา
กูไปขโมยในหมู่บ้านมา
ไม่มี ค้อนนั้นมันไม่มี มันเป็นค้อนของในเมืองมนุษย์ มึงทำอย่างนี้ไม่ถูก มึงทำอย่างนี้ไม่ถูก มึงรู้ไหม เฮ้ยหัวฟันหน้าแหว่งเลย นอนลง
มันจะกลับไปหาลูกเมียมันอยู่ไหม
อยู่นิ่งๆ เฮ้ยอีกบอลหนึ่งบอลหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย มึงสู้เหรอ ฮะ
กูนิ่งแล้ว
มึงสู้เหรอ
มึงไม่นิ่งเองไอ้เหี้ย
มึงถีบใคร มึงดูด้วย
เมื่อวานกูพานะ
มึงถีบใคร ฮะ
เนี่ยนะบาเล่ที่ลุงบอกว่ามันแสบๆในหมู่บ้านเลยอะ
ใช่แล้ว
คือแบบมันโดนสั่งมาเหรอลุง ใครสั่งมันมา
ใครสั่งมึงมา
กูไม่บอก
ใครสั่งมึง
กูไม่บอก
ใครสั่งมึง
กูไม่บอก
เอ้ย
มันต้องบอกแหละ
ไม่บอกพวกมึงหรอก
ไม่บอกก็เจ็บอย่างเงี้ยแหละ
เผาทั้งเป็นเลยไหม
อยู่บ่มีเป่าอยู่เอามาชิ้นหนังแล้วอยู่
ไปด้านนู้นลุกขึ้น
จะบอกไม่บอกสรุป
ลุกขึ้น เร็วๆให้ไวมันตอนกินเหล้าหน่อย
เหงื่อท่วมเลยพี่ นั่ง
ไปข้างกองไฟ
มึงจะทำอะไรกู
อะไรวะคนในเมืองลุงไม่รู้จักเคารพลุงเลยเหรอ
มันเย็นไปแล้ว
นั่งนั่งตรงกองไฟนี่
นิสัยเสีย นั่ง
กูยังไม่ได้กินเหล้าเลย
กูบอกให้มึงนั่งลง เร็ว
เดี๋ยวลงอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราจะใจเย็นๆนะเนาะ เดี๋ยวหาตัวเดี๋ยว
ใครส่งตัวมึงมา
หาตัวมันไม่เจอว่า มันไปทำร้ายใครไว้
กูไม่บอก วางนิ้วลง
ไม่
วาง เฮ้ย มึงไม่บอกใช่ไหม
อย่าลุง
เอ้ย เอ้ยวาง วาง เฮ้ย
เจ๊ ไปกู อย่า
ลง มันต้องบอกให้ได้แหละเอ้ย บาเล่ ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวมึงบอกเถอะ มึงเชื่อกู
กูเจ็บ
มึงทำอย่างนี้ไม่ถูกมึงรู้ไหม
เฮ้ยบาเล่
กูรู้แล้ว
มึงไปทำมนุษย์คนไหนมึงบอกมาดิไอ้บาเล่มึงจะเจ็บตัวกว่านี้นะ
ทำไปหลายคนละ เอาค้อนนี่แหละทุบลงหัวมัน
ไม่ใช่ค้อนเนี่ยมึงต้องไปเอาจากใครสักคนแหละ อยู่ๆมันจะมาอยู่ที่มึงไม่ได้แน่นอน
ผมไม่บอกพวกมึงหรอก
แหมหมามาเมื่อวานเนียนเลยนะ
มึงไม่บอกใช่ไหมเฮ้ย
กูไปก่อนก็จะ
บอก จะบอกไม่บอก ไม่งั้นเดี๋ยวตีนมึงหมดตีนแน่ มึงจะกลายเป็นไอ้ด้วน
เดี๋ยวกูไม่มีข้าวให้กินเหล้ากูจะกินเหล้า ไม่บอกมึงหรอก พวกบ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่บอก
บอกไหม
ไม่บอก
บอกไหมบอกไหมบอก บอกหรือไม่บอก บอกหรือไม่บอก
ไม่บอก ไม่บอก ไม่ตายแล้วกู ไม่บอก กูไม่บอก ไม่บอก
เฮ้ยกูจะเจ้าบอลออกมา
พูดอะไรอีกละมา
เฮ้ย
กูไม่บอกมึงหรอกมึงสองคน
เฮ้ย เฮ้ย
ชื่อทางมึงจะ ชื่อทางจ่าเรือเอาไปเลยอ่ะ
ลุก
ไม่ต้องมาสั่งกู
ลุก ลุก
เฮ้ยมึงจะไม่บอกจริงเหรอมึงเจ็บตัวนะเว้ย
ลุก เฮ้ย
มึงบอกเถอะ สงสารมึงว่ะ เฮ้ย
กูไม่บอก
มึงบอกเถอะกูสงสารมึงว่ะ มึงเชื่อกูเหอะ
ตายกูจะไม่บอก
นิ้วมึงขาดไป2 นิ้วแล้ว มึงยังไม่จะบอกอีกเหรอ ปากมึงนี่ฉ่ำแข็ง
ไม่ กูไม่บอก
เฮ้ย
ไม่ มึงหยุดทารุณกูได้แล้วกูไม่รู้
ทารุณไรมึงเริ่มก่อน
กูไม่รู้ กูไม่รู้
มึงเริ่มก่อน
ไอ้นี่แสบมาก ไม่ยอมรับอีก
อย่าเข้ามา มึงไปเลย
กูต้องกลัวมึงเหรอเฮ้ย
มึงด้วย มึงอย่ามาดูกู
กูน่าสมเพชมึงจริงๆเลย
ไป มึงเลย กูจะกินเหล้า
รู้ว่าถ้ามึงใจเหี้ยขนาดนี้ สมัยหนึ่งกูไม่น่าช่วยชีวิตมึงไว้เลย ไอ้เลว
กูทำร้ายคน กูแลกกับเหล้า
มึงพูดได้ไง มึงทำแบบนี้ไปได้ เอ้ย
กูไม่ได้กินเหล้ากูจะตาย
มึงพูดแบบนี้มันไม่ถูก มึงยังมีความเป็นคนอยู่ไหม เฮ้ย
อย่า
เรื่องผมมันจะบอกว่าเมื่อกี้มันบอกว่า มันทำสิ่งนี้เพื่อแลกกับเหล้าเหรอ คนในเมืองลุงสั่งมันหรือเปล่า
เฮ้ย ใครสั่งมึง
มึงทำ ถ้ามึงทำมึงฆ่ากูมึงก็ไม่ได้รู้ความจริงหรอกไอ้โง่
ใครบอกมึง
ไม่บอก อย่าแทงกู กูไม่บอก กูไม่บอก
บอก ได้แล้ว
กูไม่บอก กูไม่บอก อีกเลย
เงียบปาก ตอนมึงทำคนไม่รู้เรื่อง มึงรู้สึกบ้างไหมมันเจ็บอย่างนี้แหละ
กูทุบเทียมันตาย
มึงมันเหี้ยยันโคงศีรษะไอ้บ้าเล่
กูทำได้ทุกอย่าง
บ้องหูสมองกระจุยเลย
เพื่อเรา กูต้องได้กิน
มึงกล้าพูดมาได้ไง เฮ้ย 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 เฮ้ย
กูไม่บอกหรอก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูจะไม่บอกมึง มึงทำร้ายกูกูไม่บอกมึงหรอก
เอ้า
มึงฆ่ากู
ไอ้หมอนี่ปากแข็งเว้ย
ไม่บอก ไม่บอก
เฮ้ยลุง ลองแลกกับของกินดูใช้ไม้อ่อนกับมันดูไหมเนี่ยเอาของกินนี่ให้มัน
เอาเหล้ามาเอาเหล้ามากูจะบอกเอาเหล้ามา เอาเหล้ามา
ลุงลองให้มันกินของกินดู ไม่แน่มันอาจจะบอกลุงก็ได้
เอานี่ไป กูจะพูดกับมึงดีๆ
กูจะกินเหล้า เอาเหล้ามา
เอา นี่คือเหล้า จากเมืองมนุษย์
ไม่ใช่
มึงกินดู
มันคือนมแพะ
นมแพ้อะไรมึงกินดู
รสชาติไม่ได้เรื่อง มันไม่ใช่เหล้า มึงหลอกกูเหรอ กูจะกินเหล้า
หุบปากไง เงียบปาก
โลเสีย
ถ้ามึงไม่บอก
ไป ลากมันไปดีกว่า ลากมันข้างหน้านู้นเดี๋ยวมันต้องบอกความจริงแล้วแหละ มันคงจะแบบมันคงไม่อยากเจ็บตัว
มึงไม่บอก ลูกเมียมึงที่บ้าน ตายหมดแน่
เอา
คนอย่างมึงไม่ทำหรอกกูรู้
<laughs> ก็ลองดู
คนอย่างมึงไม่ทำหรอกกูเชื่อได้
ก็ลองดู ก็ลอง ลุกขึ้นไป นั่งข้างหน้าโน้น ได้กูต้องช่วย มึงจะบอกดีๆหรือไม่บอก
กูจะกินเหล้า
จะบอกดีๆหรือไม่บอก
กูไม่บอก
นั่งลง ไม่งั้น ลูกเมียและแม่มึง ที่บ้าน กูแขวนคอกันหมดแน่ ก็ลอง
คนอย่างมึงไม่ทำหรอก กูเชื่อได้ กูรู้ใจมึงดิฮะ มึงไม่ทำหรอก กูรู้ คนที่ไม่มีความเกี่ยวข้อง มึงไม่ทำหรอก คนอย่างมึงกูรู้นิสัยดี
หากมึงไม่เปิดปาก มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ที่กูจะทำ <laughs> มึงคิดเอา
ชีวิตนี้กูต้องการแค่เหล้า
เนี่ยมีประโยชน์
มึงจะบอกดีๆ หรือไม่บอก
ไม่บอก
หากมึงไม่บอก กูจะไปลากคอลูกเมีย แล้วก็แม่มึงที่บ้าน
กูจะกินเหล้า
กูจะแขวนคอพวกมัน3 คน ไม่ช้าก็เร็ว ถ้ามึงไม่บอก
มึงทำร้ายกู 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 มึงอย่า
เงียบปาก มึงหุบปากไม่งั้นคอมึงกระจุยแน่ มึงจะบอกดีๆหรือไม่บอกว่าใครส่งมึงมา
มึงวางมีดลงก่อน มึงวางมีดซะ
กูไม่วางคืนมึงไม่บอก จะบอกดีๆหรือไม่
กูไม่บอก
ไม่บอกหรอก กูจะถามมึงเป็นรอบสุดท้าย
ไม่บอกหรอก
หากมึงไม่บอก คอมึงต้องกระจุย
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
บอก
กูบอกแล้ว
พากูไป เร็ว เร็ว
มันอยู่นี่
เร็ว พากูไปหาตัวมัน
มึงอย่าหนีนะ ไป
มันหนีไม่พ้นหรอก
ค้อนมันอยู่ไหนลุง ลุง
ไอ้
ค้อนมันอยู่ไหน
อยู่บริเวณนั่นแหละเราเก็บมาแล้ว
โอเค
ไอ้มึงโผล่ตัวมาได้แล้ว
ฮะลุง
เฮ้ยเร็วๆมาเลย
มึงฟันขากูนะ กูจะเดินไวได้ยังไง
ทำอะไรให้ไวเหมือนตอนกินเหล้าหน่อยเร็ว
โอเคทุกคน
มึงรอมันมาออกมาก่อน
เดี๋ยวเราติดตามกัน
เฮ้ย
ในคลิปวิดีโอหน้า
มึงออกมาได้แล้ว
ว่าจะไปเจอใครที่ไหนนะครับ
รอมันก่อน
เร็วลง ตบสมองไหลเลย